สวัสดีค่ะ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วค่ะ นั่งบนเตียงกับพ่อ ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยข่าวดี ก่อนเปิดภาพล่าสุด พระเอกดังหลังย้ายมาห้องปกติ ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยข่าวดี ก่อนเปิดภาพล่าสุดหลังย้ายมาห้องปกติ หลังจากปอยผู้จัดการส่วนตัวเอสกันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าตนเองไม่เคยสัมภาษณ์ให้ข้อมูลอาการป่วยผ่านสื่อใดๆ หลังมีการนำเสนอข่าวพระเอกหนุ่มรู้สึกตัวแล้ว ทั้งยังยืนยันเรื่องการให้ข่าวเป็นสิทธิ์ของทางครอบครัวเท่านั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ก็ได้โพสต์ภาพน้องวาเลนติน่านั่งกุมมือคุณพ่ออย่างใกล้ชิดบนเตียงผู้ป่วย พร้อมเขียนแคปชั่นอัปเดตอาการล่าสุดให้ทราบโดยทั่วกันว่า Happy to be sitting with Papa in his new room. We finally can announce that AS is moved out of the ICU into a normal room as he is now stable enough. เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะท่ามกลางคนสนิทในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนๆ ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้มากมาย ทั้งยังร่วมแสดงความดีใจและอวยพรขอให้หนุ่มเอสนั้นหายเป็นปกติไวๆ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิงข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ